ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมา ส่งงานปืนยิงปลานะครับ เป็นตัว ไกโยงนะครับ ไกโยง 90 เซนจับกลางครับผม ตัวนี้เป็นไม้ท่อนเดียวนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ ลูกดอก 6 มิลนะครับ เหล็ก สปริง 6 มิล แข็งนะครับ ปกติผมจะใส่ 5 มิลนะครับ แต่ตัวนี้เป็น 5 มิลนะครับ แต่ ตัวนี้เป็นไกโยงมันจะมีร่องที่เรา ใส่ตัวเหล็กโยงไกนะครับ มันจะ หลวมๆเดี๋ยวมันจะ สึกหรอลงไปนะครับ ก็ ดูรูปทรงคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นไกไม่มีเซฟนะครับ ข้างหลังเป็นยาง กันกระแทกเหมือนเดิมครับ ใส่ให้ทุกตัวนะครับ ในวิธีเก็บสายนะครับ ก็ เก็บพาดมาอย่างเงี้ย ให้ลูกมัน กระเดื่องออกนะครับ แล้วยางตัวนี้เวลายิงก็ ใส่ไปเลยนะครับ เวลายิงมัน จะหลุดออกไปเองนะครับ ก็ ตัวนี้จะพิเศษผมใส่ สปริง2ตัวนะครับ จะเป็นสปริงของไกเองตัวหนึ่ง ที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีสปริงอีกตัวนี้นะครับ เป็นสปริงดึงไกนะครับ ถ้าไม่มีสปริงตัวนี้ไกมันจะเป็น ไม่มีแรงนะครับ ไกมันจะเป็นหลวมๆดูไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ แล้วถ้าใส่ไปแล้วมันจะ แบบนี้นะครับ ดู ปลอดภัยดีนะครับ ไม่ ไกมันจะไม่อ่อนนะครับ แต่ ถ้าใส่แล้วไกมันก็จะแข็งขึ้นนิดนึง เวลาใส่ก็ต้อง ออกแรงนิดนึงนะครับ แต่ก็พอได้ครับ ยังปกติอยู่ครับ เวลาเก็บสายก็ เกาะมาอย่างนี้นะครับ ก็จะมียางยืดอยู่นะครับ แล้วก็ดึงมาเลยครับ ลูกดอกโผล่ประมาณ 13 เซนนะครับ โผล่จากปลายปืน ตัวนี้ 2,000 ประมาณ 2,300 2,500 นะครับ แล้วแต่วัสดุอุปกรณ์ครับ ยาง 3 เส้น 14 มิลเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เชือกเป็นเชือกดำเป็นเชือกสำหรับปืนยิงปลา โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้เหนียว แข็งแรงนะครับ รับประกันครับ เห็นเส้นเล็กๆแบบนี้ก็ ใช้ได้นานครับ ไม่ขาดง่ายนะครับ เชือกผมใส่ไปประมาณ 5 เมตรกว่าๆนะครับ ไกลนะครับ เผื่อปลาดึง ปล่อยมันดึงไปเลยครับ ระบบนี้มันจะแรงกว่าปืนปกตินะครับ เพราะว่าระยะจับมันเท่ากับปืน ตัวนี้ 90 เซนจับกลางก็ประมาณ จับที่เหมือนปืน 45 เซนนะครับ แต่ความแรงเท่าปืน 90 เซนนะครับ อาจจะแรงกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่า ตัวปืนธรรมดาเนี่ยระยะไกลเขาจะ ถ้าเทียบตรงท้ายนะครับเนี่ย ระยะไกลเขาจะ ขยับไปข้างหน้าอีกนะครับ ถ้าเป็นไกโยง เราก็จะถอยออกมาอีกนะครับ ก็มีพื้นที่นะครับ ถอยออกมาอีก อันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ประมาณนี้ 1,300 บาทนะครับ เป็นไกธรรมดา ไกไม่มีแขนเกี่ยวตัวนี้นะครับ ไกไม่มีแขนเกี่ยว เชือกเกาะตรงไหน เกาะตรงนี้นะครับ ตรงสันฉลามนะครับ แล้วก็วนมาเกาะตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆขึ้นยางมาเกาะนะครับ ตัวนี้เตรียมส่งนะครับ บอกลูกค้าไว้ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มีปลาไป2 อาทิตย์แล้วครับ ก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ อุดหนุนนะครับ ทุกคนขอบคุณที่ เชื่อใจขอบคุณที่รอนะครับ งานผมไม่มีมัดจำนะครับ ถ้าเป็นผมจะขอชื่อที่อยู่ไว้นะครับ ไม่ต้องมัดจำนะครับ เก็บปลายทางอย่างเดียว ก็รายละเอียดติดต่อ ผมจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับ Facebook Fanpage ก็มีนะครับ ที่ผมลงประจำ เข้าไป กดติดตามเข้าไปดูไปชมได้นะครับ ตอนนี้มี2ตัวนะครับ ที่กำลังจะทำส่ง มี 90 เซนไกโยงตัวนี้แล้วก็ 60 เซนธรรมดานะครับ อันนี้พิเศษนะครับ จะเห็นว่าไกไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ตัวนี้เป็นไกตัวแพงนะครับ ไกของผมเอง ตัวนี้เป็นของผมเองนะครับ เป็นไม้ น่าจะไม้แต้นะครับ มะค่าแต้ ท้ายเป็นไม้ดำดงนะครับ ไกตัวนี้ข้อดีของเขาคือ เขาจะปล่อยลูกเร็วนะครับ ไกเบา แต่แพงนะครับ เฉพาะไก900กว่าบาทนะครับ เกือบพันนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก 6 มิลที่ผมใช้นะครับ สั่งเขามาเหมือนกันนะครับ ไกตัว 1,300 บาทนะครับ จะเป็นไกธรรมดานะครับ ไกที่ผมสั่งตัดมาเองนะครับ จะไม่มีแขนเกี่ยวนะครับ ถ้าเอาไกแบบแขนเกี่ยวก็ประมาณ 1,450 ถึง 1,500 นะครับ สำหรับ 60 เซน ก็ลูกดอก 5 มิลนะครับ ปกติ 5 มิล อันนี้พิเศษเป็นลูกดอก 6 มิลนะครับ สำหรับปืนต้องการความแรงนะครับ รับประกันความแรงนะครับ ที่ผมทำจะมีโลโก้ของผมทุกอันนะครับ ก็รูปทรงประมาณนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงไปเรื่อยนะครับ เวลายิงเชือกมันก็จะปล่อยออกเลยนะครับ ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ